โรธามัทเทอุสเม็ดแดง OVR 110 ฝีเท้า 111 การยิง 97 การส่งบอล 110 การเลี้ยงบอล 114 การตั้งรับ 110 สภาพร่างกาย 110 มาพร้อมกับพลังงาน 5 ดาวท่าสกิล 3 ดาวนะครับ คุณสมบัติคือฟรีคิกที่ทรงพลัง ยิงประตูจากที่ไกลและแรงฮึดละลอกที่ 2 นั่นเองครับ และวันนี้ครับผมจะมาทำทีมมัทเทอุสแบกทีมสายฟรี สายฟรีที่ว่านี้นะครับมาจากกิจกรรมต่างๆที่แจกในแต่ละกิจนั่นเองนะครับผม ไปดูกันว่ามีใครกันบ้าง ไปเลยฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยนะฮะเริ่มเล่น FC Mobile เนี่ยนะครับในช่วงของกิจทันเดอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปแรกที่ผมเริ่มทำนั่นก็คือคลิปเปิดได้เอ็มบัปเป้นะฮะกับจานแฮมกับจานบูมนั่นเองนะครับก้าวก็เลย
เฮ้ย
มาเลย
ทำไม ธงชาติลุ้นธงก่อน
คลิปนั้นก็ไปหาดูกันได้นะ ซึ่งในกิจนั้นเนี่ยผมมาไม่ทันผมมาช่วงท้ายกิจแล้วนะครับผมจะขอเริ่มจากกิจแรกนั่นก็คือกิจ TOTY นะครับผมซึ่งกิจ TOTY นี้นะครับผมมีอยู่1ตัวด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าแจกใครบ้างนั่นก็คือมาลาโดน่านั่นเองนะครับผมจากกิจนี้นะต่อมาที่กิจคานิวาลนะครับผมมีตัวแจกนะครับก็น่าจะแจกทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามีใครบ้างผมเลือกเซโรแบโตนั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยฮะต่อมากันที่กิจของโค้ชนีออนกันบ้างครับผมกิจนี้เนี่ยผมเหลือตัวผู้เล่นไว้เยอะเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นคนแรกครับอย่างปีเตอร์เคาชนะครับผมได้เลือกมานะฮะจากการทำกิจกรรมคนต่อไปครับผมเลสลี่คิงนะครับผมกองหลังนะครับจากการทำกิจกรรมประจำวันหรือเปล่านะน่าจะใช่นะครับผมตอนนู้นเนาะนะฮะแล้วก็มีโซชาครับผมและคนสุดท้ายก็คือเซอร์บ๊อบบี้ชาวตันนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเป็นกิจของ Peach Beach นั่นเองนะครับผมก็จะมีตัวที่ผมแลกไว้นะหรือว่าทำกิจกรรมไว้นั่นก็คือBreaken Bauer นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นกิจประจำวันแล้วก็มีอีลังกานะครับผมอีลังกานะครับจาก Peach Beach ในของ Hip Hop นะฮะแล้วก็จริงๆนะครับก็จะมีร็อกบาร์ในของร็อกแต่ผมเอาไปแลกแล้ว <laughs> โทษที <laughs> นะครับผมตัวนี้ก็จะไม่มีนะทุกคนนะฮะ มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนคงจะคิดนะครับว่าทำไมตัวผู้เล่นมันน้อยจังทำยังไงถึงจะครบตำแหน่งใช่ไหมฮะ ผมก็จะมีนะครับในส่วนกิจกรรมของ ตัวฟรีจากลาลิก้านะครับผมก็แจกเยอะทีเดียวนะฮะแล้วก็จะมีของฮีโร่อีกนะครับผมที่จะแจกกันเยอะมากเลยทีเดียวทุกวันนี้ก็ยังแจกอยู่นะฮะ ผมจะนำเอาส่วนนี้เลยครับมาเสริมเติมแต่งทีมของเราให้มันโหดมากยิ่งขึ้นนะฮะ ไปดูกันว่าทีมของเราจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ไปดูกันเลยฮะ และนี่นะครับก็คือทีมของเรานั่นเองนะครับผมมาในแผน 4-3-3 Holding นะครับผู้รักษาประตูครับได้แก่ทีมฮาวเวิร์ดนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะฮะมาจากกิจฮีโร่นั่นเองครับกองหลัง 4 คนด้วยกันครับได้แก่คนแรกครับฝั่งซ้ายสุดนะฮะนั่นก็คือเลสลี่คิงจากกิจนีออนฝั่งขวาเป็นไมคอนจากกิจฮีโร่นะครับผมส่วนเซนเตอร์แบ็กนะครับคู่กลางของเรานะครับผมใช้เบรเกนบาวเออร์นะครับจากกิจพีชบีดนะแล้วก็จับซัมจากกิจฮีโร่นั่นเองครับผมสามประสานแดนกลางของเรานะครับผมคนแรกได้แก่เซโลเบโตนะครับได้จากกิจคานิวาลนั่นเองนะฮะคนที่2ครับผมชาบี้อลองโซครับจากกิจลาลีกาและคนที่3ครับผมตัวทีเด็ดของเราที่จะมาแบกทีมในวันนี้นั่นก็คือโลธาแมทเทอุสนั่นเองนะครับผมและ3ประสานในแดนหน้าของเราในวันนี้ครับผมมาจากทั้ง3กิจเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายสุดนะเอเดนอาซาจากกิจฮีโร่นะครับผมฝั่งขวาครับได้แก่อีแลงกานะครับจากกิจพีชบีทฮิปฮอปนะฮะและกองหน้าตัวเป้าของผมครับนั่นก็คือปีเตอร์เคาส์จากกิจโค้ดนีออนนั่นเองครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมยังมีตัวสำรองของเราที่จะเป็นทีเด็ดได้อีกนั่นก็คือมาลาโดน่าจากกิจ TOTY ที่ผมยังเหลือไว้นะครับผมโซชาและชาวตันนะครับจากกิจนีออนนะครับผมแฮมซิกและตูเล่นะครับจากกิจฮีโร่หรือว่าจะเป็นคาเลสโปโยจากกิจลาลีกาอีกด้วยนะครับผมและทีมนี้นะครับผมมาพร้อมกับ OVR 107 นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่จนเกินไปนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมจะนำเอาทีมนี้นะครับไปดวลกับคู่แข่ง 3 นัด โดยการสุ่มภารกิจ 3 ภารกิจด้วยกันนะครับมาดูกันว่านะครับทีมนี้จะสามารถทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่นะครับแต่ถ้าไม่สำเร็จนะฮะผมจะมาสุ่มบทลงโทษตัวเองนะครับผม 1 ข้อด้วยกัน ไปดูกันเลยครับ Let's go เอาละครับผมภารกิจ 3 ข้อของเราครับจะมาจากการสุ่มวงล้อภารกิจนั่นเองนะครับ ไปดูกันว่าข้อแรกนะฮะจะเป็นอะไรครับไปฮะ และนี่คือข้อแรกนะครับนั่นก็คือ อือหือ ยิงประตู3ลูกขึ้นไปครับข้อแรกก็ยากแล้วนะทุกคนนะโอ้โหมาดูข้อที่2ครับมา ข้อที่2ที่เราจะต้อง checklist กันในวันนี้นะทุกคน คือ ทำประตู ด้วยลูกคอสเรียดจากด้านข้างนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่นะแต่จะพยายามที่จะทำนะทุกคน ไปฮะ และข้อสุดท้ายครับ ของเราครับ checklist ในวันนี้นั่นก็คือ assist ด้วย playmaker เท่านั้นนะครับผมนะและนี่คือ checklist ของเรานะครับผม ไปดูกันว่าผมจะสามารถทำภารกิจ3 checklist นี้สำเร็จหรือไม่นะฮะ Let's go เอาละครับมาดูกันในนัดแรกของเรากันเลยครับผมยิง3ประตูนะคอสเรียแล้วก็ assist นะโอ้ดูเหมือนทีมคู่แข่งครับน่าจะทำคอนเทนต์เหมือนเราหรือเปล่า <laughs> นะเจอกันในลีกนะผมลีกประมาณ 600,000 นะทุกคน นะครับลีกก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะ เอาละครับไปฮะลุยครับ น่าจะเป็นการดีนะ เจอ OVR เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะ กลางมาที่เขาเปิดมาให้กับมาราโดน่า
กูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้องดัง
มาราโดน่า มาราโดน่า มาราโดน่าอุ๊ยสวย ขออีกทีนึงฟาวหรือเปล่า ฟาวครับผม ได้โอกาสทำ1ประตูครับ โอ้ยิง ขวาแล้วกันครับ ปั่นขวาลูกนี้เกือบโดนครับ yes เอาละครับปีเตอร์เขาครับยิงไป1ประตูนะ ยังทำภารกิจยังไม่ได้สักข้อนะครับแต่ว่า ถ้ายิง3ลูกได้นะก็น่าจะโอเคนะทุกคน เดี๋ยวขอทำยิง3ลูกก่อนแล้วกันนะ นะครับ พอดีเจอแบบทีม OVR น้อยๆเล็กๆอย่างนี้นะ ก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับการยิง3ลูกนะ มาราโดน่าได้บอลครับไปครับ เมนดี้ครับส่งมา เห็นแล้วครับโรแบโตลูกนี้ครับยังไง โรแบโต ผมจะให้โรเบโต assist นะ นี่ฮะ โรแบโต assist ครับ ได้1ภารกิจแล้วครับตอนนี้ เป็น assist จาก playmaker นะทุกคนนะนี่ฮะ แล้วยังไงครับคู่แข่ง ออกเลยหรือเปล่า ถ้าออกนี่ ทำง่ายเลยนะ ยังไง ไอ้หนู ยังไงไอ้หนูออกครับเอาละฮะ ได้โอกาสกูเลยทีนี้ เอาละยิงให้ได้3ครับยิงอีกลูกนึงแล้วก็คอร์สเรียดนะ เดี๋ยวจะให้ โรแบร์โต้ครับ นี่ฮะโอ้โหไม่คอร์สเรียดไม่ได้ครับเมื่อกี้นี้ คอร์สเรียดต้อง เลื่อนลงเนาะน่าจะเลื่อนลงนะฮะ หาจังหวะครับ หาจังหวะ คอร์สจากด้านข้างแล้วยิง ยังไม่ล้ำยังไม่ออกเดี๋ยวใจเย็น โอ้สนุกเลยทีนี้ เอาแล้วจบ ให้จบเป่าจบเฉยเลยโอ้โหกะจะเม้มทำภารกิจสำเร็จตั้งแต่นัดแรกนะไม่ได้เลยครับผม เอาละครับมาลุยกันต่อในนัดที่2ครับเหลือแค่1ภารกิจนั่นก็คือ คอร์สเรียดจากด้านข้างนะทุกคน ดูจากตัวผู้เล่นแล้วนะผมจะสามารถยิงเขาได้หรือเปล่าเถอะตอนนี้ เอเดอาซา นี่ฮะ อาซา ใจเย็นครับ ส่งเข้ากลางอุ้ยไม่ได้ครับโรเบโต เปิดมา นี่ฮะมาราโดน่า ครับ เปิดมาเอาแล้วลูกนี้ ยังไม่ได้ครับผมขอแค่คอสเรียกฮะ เอเดนอาซา มา คอสเรียกเดาแล้วยังไง โอ้โห คอสไปแล้วเมื่อกี้ครับยังไม่ได้ครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
งานไม่ได้ครับ ส่งขึ้นมาแล้วลูกนี้ครับยังไง นี่ฮะแล้ว โอ้โหมาราโดน่าไม่ยิงตั้งแต่จังหวะแรกครับผม
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้
เกือบไปแล้วครับโอ้โหเอาละ ถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวผมจะโซชาแล้วกันนะครับลงมาครับ โอเคครับ หาตัวคอสดีลงมาแล้วกัน มาครับ81แล้วครับตอนนี้ โอเคครับ เซิร์คโรเบโต นี่ฮะส่งมาที่มัตเตอุส ส่งให้กับมาลาโดน่าครับ มาลาโดน่ายังไง ขอฝั่งนี้เปิดโอ้โห ผิดทางครับแล้วหมดเวลาครับ ทำอะไรยังไม่ได้ครับ แล้วเหลืออีกหนึ่งนัดกับอีกหนึ่งภารกิจครับคือการคอร์สเรียดนะ จะทำได้หรือไม่ครับไปรอชมนัดสุดท้ายฮะ เอาละครับมาดูนัดสุดท้ายของเรากันเลยครับผม กับภารกิจที่เหลืออยู่แค่หนึ่งภารกิจนั่นก็คือ คอร์สเรียดนะครับจากด้านข้างนะ โอ้ยคู่แข่ง108ครับลุยฮะ ไปครับ ทำยังไงก็ได้ให้คอร์สเรียดอะ โอโคชา โอโคชา โอโคชาสวยเอ้า แล้วไม่เอาบอลครับ โอเค จบเลยฮะ โอ้โหอุตส่าห์เม้มนะ
ถ้ากูเฮ็ดอิหยังหัวคันนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรครับโดนนำไม่เป็นไรครับ ขอแค่ภารกิจคอร์สเรียดของเรานั้นสำเร็จก็พอ ปีเตอร์เขาวิ่งมาลูกนี้ยังไง อาซาดิไม่ใช่ปีเตอร์เขา ปั่นลูกนี้ ส่งเลี่ยนเรามาแล้วไม่ได้มีใคร tap in เลยนะฮะ โอ้เขาไม่ค่อยอยู่ตำแหน่งนะแต่ผมจะขอเปลี่ยนตัวนะ นี่ <laughs> เล่นไปเลยครับเฮ้ยเหมือนจะเปิดครับคู่แข่งเปิดมา แบบนี้แล้วก็ส่งคืนหลังแล้วยังไงยิงครับเรียบร้อย มัวแต่เปลี่ยนตัวไงเราอะฮะ เปลี่ยนได้เปล่าโอเคได้น่าจะได้นะ โอเคครับ เสียดายครับทุกคน มาฮะ 2-0 แล้วไม่เป็นไรครับ ภารกิจคือการคอร์สเรียด มาราโดน่านั้น ไปแทนเอาแล้วล่ะเรามีโอ้โห เปิดบอลเหมือน กลัวเขาจะยิงไม่เข้าครับแล้วยิงลูกนี้ อะไรวะ โอ้โหเอา เข้าไปครับ AI ของนักเตะกัดใหม่นะทุกคนดูดิ หันหลังยิงยังเข้าเหรอเนี่ย โอ้โห เกินไปมา เซอร์วิชาวตัน ทางนู้นดิ มาแล้วโอ้โหได้หรือเปล่า ได้หรือไม่ เอเดนอาซาแล้วชาวตันยิงครับโอ้โห ทำได้สักทีโอ้โห มาลูกนี้ครับดู ปั้นสุดๆครับแล้วลูกนี้นี่ฮะจับหนึ่งแล้วปั่น ภารกิจสำเร็จแล้วกูโอ้โหรอดนะครับไม่โดนลงโทษแล้วครับผมมาฮะเล่นแบบชิวๆครับไปฮะส่งเก่งนะ ก็มาโลดนะยิงไกลมาไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูจะมาทำอย่างนี้อ่ะ เรียบร้อย โดนเลยครับผมโอ้โห ลุยครับเอา อีก3 วินะไม่ใช่3 นาทีนะเกมนี้ เห็นตัวบ๊อบบี้ชาวตันวิ่งครับ
The referee has indicated
ขึ้นมา
a minimum of 1 minute of added time.
จังได มาจังได้วะ มาจังได้อ๋อ แล้วจะโดนอีกหรือไม่โอ้โห ปัดไปได้ครับปัดไปได้เอาลุย ลุย โมงอีกทีดิ ฟันได98ยิงเข้าไปครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมทำภารกิจสำเร็จนะทุกคนนะ แพ้ไป 5-1 นะ <laughs> นะปั้นมากๆครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เราสามารถทำภารกิจสำเร็จนั่นเองครับผม เอาละครับโอ้โหก็สามารถทำภารกิจสำเร็จนะครับ3 checklist ของเราก็ เกือบไม่ผ่านนะครับเกือบไม่รอดนะ <laughs> แล้วถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจารย์เอิร์ธอืดอาดกันด้วยเด้อแล้วถ้าใครนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบเข้าไปอ่านนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ